คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับหน้ากว้างๆนะครับ เนื้อที่ สอง ไร่กับอีก ยี่สิบห้า ตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับหน้ากว้างๆนะครับ เนื้อที่ สอง ไร่กับอีก ยี่สิบห้า ตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับแปลงนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันเจ้าของที่ดินมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับจึงต้องการขายลดราคานะครับเหลือเพียงยกแปลงนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านห่างจากเสาไฟฟ้ามาประมาณไม่เกิน สองร้อย เมตรนะครับ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านลุงถ่อนนะครับหมู่ที่ เจ็ด ตำบลศรีละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอจักราชมาประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นทางเชื่อมนะครับไปยัง อำเภอหนองบุญมากได้นะครับอยู่ห่างจากถนน สี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสี่ เส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับบริเวณโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดเนี่ยมาประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ของเราจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับเป็นที่ดินสำหรับ ทำไร่สร้างบ้านสวนนะครับหรือจะมาแปลงเป็นที่นาก็ได้นะครับ ของเราจะเป็นที่สูงนะครับลักษณะของที่ดินก็จะมีลักษณะ slope จากด้านหน้าลงไปอย่างด้านท้ายนะครับทำ ไร่ทำนาได้นะครับ ลักษณะสำคัญของที่ดินแปลงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มีหน้ากว้างจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับนี่เลยเสาหลักเขต รังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยาวติดถนนเนี่ย ประมาณ เก้าสิบ เมตรเลย เนื้อที่แค่สองไร่กับอีกยี่สิบห้าตารางวานะครับ ขายยกแปลงเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับเจ้าของอยู่ไกลนะครับเจ้าของอาศัยอยู่ที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับไม่มีเวลามาดูแลจึงต้องการขายให้กับท่านที่สนใจนะครับอยากจะมีที่ดินสำหรับเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติเก็บไว้สร้างบ้านสวนนะครับก็มาดูแปลงนี้ได้ ไฟฟ้าประปานะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับตรงนี้จะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับของเราจะอยู่ติดกับสระน้ำของผู้ใหญ่บ้านนะครับ สามารถดึงไฟฟ้านะครับ บริเวณด้านข้างบ้านผู้ใหญ่ มาอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับหรืออีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นด้านโน้นนะครับ ปัจจุบันมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรเช่นเดียวกัน กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับขยายไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลักเสาไฟ ต้นสุดท้ายก็จะอยู่ห่างจากแปลงของเราไป ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับปัจจุบันยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ แนวเขตที่ดินของเราเนี่ยจะมีพื้นที่นะครับพื้นที่เกินเกินโฉนดมาเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะครับซึ่งกันไว้ในประมาณสิบสองเมตรได้นะครับ จุดเริ่มต้นแนวเขตของเรานะครับจะเริ่มจากเสาคอนกรีตตรงนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของถนนสาธารณะนะครับเดิมนะครับเป็นถนนเดิม ที่ทำไว้เนี่ยกว้างถึงสิบสองเมตรเลยนะครับ ส่วนเกินมาเนี่ยเราสามารถทำประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นที่ดินหัวไร่ปลายนาของเรา หน้ากว้างทางด้านทิศตะวันออกนะครับอยู่ที่เก้าสิบเมตรด้านลึกนี่ก็ประมาณสักสามสิบห้าเมตรนะครับ เนื้อที่สองไร่ยี่สิบห้าตารางวาขายยกแปลงเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สภาพทั่วๆไปก็จะ ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับเนื่องจากเจ้าของ อยู่ไกลนะครับไม่มีเวลามาดูแลนะครับที่ดินยังไม่ได้ทำประโยชน์นะครับก็มาเคลียร์ลิงป่า อีกเล็กน้อยนะครับเอารถแมคโครนะครับมาเคลียร์ป่าออกโล่งๆนะครับแปลงนี้ก็จะสวยมากนะครับ มีการรังวัดนะครับตรวจสอบแนวเขตที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโฉนดที่ดินนี่สวยมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะดูโฉนดที่ดินเนี่ยในโฉนดที่ดินจะระบุไว้ว่าติดถนนสาธารณะสองด้านด้านหลังที่เห็นเป็นทุ่งนาเนี่ย ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับขนานกับ ด้านหน้านะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับเนื่องจาก ชาวบ้านเนี่ยก็จะสัญจรบริเวณด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังก็จะไม่มีสภาพเป็นถนนนะครับ นี่นะจะเป็นสระน้ำนะครับของเราก็สามารถขุดสระน้ำ คล้ายๆกับสระของผู้ใหญ่ได้นะครับ น้ำใสนะครับสีเขียวเลยนะครับเขียวมรกตเลยนะฮะเป็นน้ำใต้ดินนะครับบริเวณนี้เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ น้ำก็จะเป็นน้ำจืดนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ นี่นะครับจะเป็นถนนนะครับถนนหน้าแปลงของเรานะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับพื้นที่บริเวณนี้ ยังขาดการพัฒนาอยู่นะครับเจ้าของอยู่ไกลไม่ได้มาดูแลนะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นแนวรั้วนะครับของ เพื่อนบ้านนะครับมีบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับตอนนี้ มาล้อมรั้วนะครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับสำหรับ ทำบ้านสวนนะครับทำการเกษตรหรือเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัตินะแนะนำเป็นแปลงนี้ได้เลยนะครับซื้อเก็บไว้เพื่อวันข้างหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ลักษณะของแปลงที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับของเรา กรณีที่มาปรับพื้นที่นะครับมาเคลียร์พื้นที่ ปลูกหญ้าแบบนี้ก็จะสวยงามนะครับเป็นที่โล่งๆนะครับ อากาศโล่งโปร่งสบายนะครับ นี่นะฮะ เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับอยู่ห่างจากถนนลาดยาง ทางหลวงชนบทนะครับเส้นหลักกลางหมู่บ้านเนี่ยมาเพียงห้าร้อยเมตรแค่นั้นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนบ้านลุงทอน อยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปก็ประมาณไม่เกินแปดร้อยเมตรนะครับ เข้าออกได้สองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น เข้ามาบริเวณฝั่งตรงกันข้ามนะครับฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเราเนี่ยจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เข้ามาอีกประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเข้ามาบริเวณด้านข้างของบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จะมาถึงของเรา แนวเขตของเรานะครับ จะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับจะมีเสาคอนกรีตล้มอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหลักโฉนด ที่ทางเจ้าของได้ ทำการรังวัดไว้นะครับอยู่ติดกับแปลงนานะครับของเราก็ทำนาได้นะครับแบบเดียวกันเลย แปลงนี้นะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ติดกับของเรา เป็นที่ของชาวบ้านนะครับที่อยู่ ติดกับแปลงของเราก็จะมาหว่านข้าวหอมมะลินะครับแบบนี้เลยนะครับของเราก็สามารถ เคลียร์ให้สวยนะครับมาหว่านข้าวได้ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับใครที่อยากจะมาทำประโยชน์นะครับอยากจะมาหว่านข้าวนาปีข้าวหอมมะลินะครับเอาไว้รับประทานนะครับ ก็สามารถที่จะมาทำได้นะครับเนื่องจากยังอยู่ในช่วงของการทำ ข้าวนาปีอยู่นะครับ เนี่ยถนนนะครับถนนกันไว้เนี่ย จาก รั้วลวดหนามเนี่ยออกมานี่ประมาณสัก ด้านนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับด้านเมื่อกี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสิบสองเมตรเลยนะฮะ ถนนกันแนวเขตไว้กว้างมากๆเลยนะครับจะเป็นที่หัวไร่ปลายนานะครับที่หัวไร่ปลายนาที่เราสามารถที่จะ ครอบครองทำประโยชน์ได้นะครับ โฉนดของเราจะเป็นโฉนดครุฑแดงอยู่แล้วนะครับเป็นนสสี่จ ที่ทางเจ้าของได้ทำการรังวัดไว้แล้วนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับไม่ติดภาระด้วยใครที่สนใจสามารถกดเข้าดูพิกัด ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับจะมีพิกัดทิ้งไว้ให้นะครับราคานี้นะครับลดลงจากเดิม เดิมตั้งไว้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับไม่อยากให้ที่ดิน รกร้างนะครับก็จึงต้องการขายเปลี่ยนมือนะครับให้กับท่านที่สนใจอยากจะมาครอบครองอยากจะมาดูแลทำประโยชน์ต่อ มาดูที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับพื้นที่บริเวณนี้ ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรนะครับ นี่นะฮะด้านโน้นก็จะเป็นไร่ข้าวโพดไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังนะครับ สร้างบ้านสวนทำที่เลี้ยงสัตว์นะครับทำเป็นสวนป่าสวนผลไม้นะครับทำได้ทั้งหมดเลยนะครับบริเวณนี้ ข้อเสียนะครับคือไฟฟ้าอยู่ห่างจากนี้ไปสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็ถนนเนี่ยปัจจุบันยังเป็นถนนดินอยู่นะครับซึ่ง แนวเขตของถนนเนี่ยกว้างมากๆนะครับแปดถึงสิบสองเมตรเลยนะฮะ นี่นะจะให้ดูแปลง ที่มีการปรับปรุงแล้วนะครับเป็นของชาวบ้านปัจจุบันปลูกหญ้าเลี้ยงวัว โล่งๆเตียนๆสวยๆนะครับเนื่องจากมีการพัฒนามีการดูแลตลอดเวลา ของเราก็สามารถที่จะทำได้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแนวทางการพัฒนาก็คือนำรถแมคโครมาเคลียร์ มาเคลียร์วัชพืชนะครับต้นไม้บริเวณนี้ออกไปนะครับเนื่องจากเป็นไม้วัชพืชนะครับพวกต้นคอยไม้เครือต่างๆเถาวัลย์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีต้นตะโกอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงริมๆนู้นก็จะเป็นต้นสะเดานะครับก็เก็บเอาไว้ได้นะครับเป็นไม้ยืนต้นที่มีประโยชน์ให้ร่มเงา แล้วก็ส่วนใครอยากจะปลูกไม้อื่นๆนะครับไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับผลไม้นะครับหรือทำเป็นโคกหนองนาขุดสระเลี้ยงปลาทำไร่นาสวนผสม แปลงนี้ทำได้นะครับมา ติดต่อสอบถามได้นะครับราคาไม่ลดแล้วนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทได้เนื้อที่สองไร่กับอีกยี่สิบห้าตารางวานะครับเนื้อที่ตามโฉนดก็น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า สองไร่ครึ่งถึงสามไร่นะครับ เจ้าของทำการรังวัดไว้แล้วนะครับอยู่ติดถนนสองด้านคือด้านหน้าทางทิศตะวันออกหน้ากว้างถึงเก้าสิบเมตรด้านหลังทางด้านทิศตะวันตกเป็นถนนสาธารณะเดิมนะครับยาวถึงเก้าสิบเมตรเช่นเดียวกันรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าทอดยาวตามถนนนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ